สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เรามาดูวิธีทอดปลาตัวใหญ่ให้เหลืองกรอบ โดยใช้น้ำมันนิดเดียว ปกติการทอดปลาตัวใหญ่ให้เหลืองๆกรอบๆ เราจะต้องใช้น้ำมันแทบจะหมดขวดเลยก็ว่าได้ แต่สมัยนี้นะคะ น้ำมันก็ไม่ใช่บาทสองบาท ขวดหนึ่งก็เป็นร้อยแล้วนะคะ แล้วน้ำมันทอดปลาที่เราทอดเหลือเนี่ยก็ไม่สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันทอดปลาเขาก็จะมีกลิ่นที่เหม็นคาว ฉะนั้นเปลืองมากๆ ถ้าหากว่าเราทอดกินในบ้านแค่ครั้งเดียว แต่คลิปนี้ค่ะ เราจะใช้น้ำมันแค่นิดเดียวในการทอดปลา หนึ่งขวดเนี่ยเราใช้น้ำมันนิดเดียว จะได้ทำกับข้าวได้หลายๆ ครั้งนะคะ ไม่เปลืองน้ำมัน น้ำมันที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถทิ้งได้ เพราะว่าน้ำมันเราใช้ไม่เยอะ และอีกอย่างก่อนหน้านี้แค่เลก็เคยทำคลิปทอดปลาน้ำมันน้อยไป แต่ใช้เป็นกระทะเทฟลอน เพื่อนๆก็บอกว่าใช้กระทะเทฟลอนปลามันก็เหลืองกรอบน้ำมันนิดเดียวก็สามารถทอดได้ แต่คลิปนี้ค่ะเราจะใช้กระทะหลุมธรรมดาบ้านๆ ใช้น้ำมันนิดเดียวก็สามารถทอดได้เหมือนกันค่ะ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป จากนั้นเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่เราก็นำปลาที่เราเตรียมไว้ลงไปทอดได้เลย ปลาที่ใช้วันนี้เป็นปลากระพงตัวใหญ่นะคะ เนื่องจากเราใช้น้ำมันน้อยเราก็จะแบ่งปลากระพงเป็นสาม เอ่อ เป็นสามส่วน แล้วก็ทอดทีละส่วน ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ปลาจะไม่ติดกระทะเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าใส่เกลือลงไปในน้ำมัน จะทำให้ปลาเค็มหรือไม่ ไม่เค็มค่ะเพื่อนๆค่ะ เราใช้เกลือจำนวนน้อย ไม่ใช้เกลือจำนวนเยอะนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยทอดโดยใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆ ปลาของเราก็จะเหลืองกรอบเหมือนกับที่เราทอดใช้น้ำมันเยอะเหมือนกันเลยนะคะ ยุคนี้ข้าวของราคาแพงมากๆ อะไรที่เราพอจะประหยัดได้เราก็ช่วยกันประหยัดเนาะ ดี ไอ วาย ไปค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องครัวเนี่ยพ่อครัวแม่ครัวหลายๆท่านจะทราบดีเลย ขึ้นทุกอย่างเลยค่ะราคา อะไรก็แล้วแต่นะคะที่พอจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวได้ เราก็ควรจะประหยัดประหยัดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำมันทอดปลาที่เหลือเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เลย มันขุ่นมากๆ แล้วก็จะมีกลิ่นคาวปลา เพราะฉะนั้นน้ำมันที่เหลือตัวนี้เราสามารถทิ้งได้ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่เยอะเนาะ ปลาที่เราทอดออกมาก็จะมีความเหลืองความกรอบเหมือนกับที่เราทอดปลาโดยใช้น้ำมันเยอะเลยค่ะ เป็นเคล็ดลับก้นครัวเล็กๆน้อยๆของพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ค่ะก็ลองทำตามกันดูค่ะ รับรองประหยัดน้ำมันไปได้เยอะเลยค่ะ